สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Star Tarot 5445 นะคะ วันนี้เราจะมาเช็คพลังงานของใครคนนั้นที่คุณกำลังนึกถึง เรื่องราวอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างช่างหัวมันนะคะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิง แล้วก็แนวคลิปหนึ่งคลิปในช่องไปตัดสินเรื่องส่วนตัวนะคะ การอ่านเปิดอ่านไพ่ไปเรื่อยๆเนาะ ก็ไม่สามารถที่จะควบคุมเนื้อหาอะไรได้นะแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าอ่านเรื่องของใครอยู่นะ ดังนั้นเนี่ยก็เนื่องจากว่ามันจะเป็น random เป็นพลังงานโดยรวม เป็นเนื้อหาโดยรวมนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็แนะนำว่าไม่เอาคลิปในช่องเนาะไปตัดสินเรื่องส่วนตัวนะคะ เนาะรับแต่เรื่องราวดีๆเอาไว้อะไรที่มันไม่ดีก็โยนทิ้งมันไปค่ะนะคะ ก็เหมือนกับว่ามา นั่งคุยกันมาฟังอะไรสนุกสนุกไปเรื่อยเปื่อยเนาะ แก้เหงา แก้เหงากันไปนะคะมา วันนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มจากพลังงานฝั่งของคุณก่อนเนาะ อยากจะแบบ นึกถึงแรกๆที่ทำคลิป นะก็อยากจะย้อนกลับไปตั้งแบบเรียงไพ่เหมือนสมัยนั้น <laughs> สมัยนั้นนะคะสมัยนั้นแต่ก็จำไม่ได้แล้วแหละว่าแบบไหนบ้างนะเพราะว่ามันก็การวางไพ่ถ้าใครที่เรียนรู้เรื่องของการ ทำนายไพ่ดูดวงอะไรต่างๆมันจะมีการวางไพ่หลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะทีนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะกำหนด ไพ่ ที่เราวางไว้เป็นอะไรบ้างเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาดูฝั่งของคุณกันก่อน เนอะ ฝั่งของคุณตอนนี้นะคะมันมี ช่วงเวลาหนึ่งที่ คุณเหมือนกับ เรียกว่าอะไรนะเมินเฉยกับความสัมพันธ์นี้หรือเป็นระยะเวลาที่อาจจะนิ่งหรืออาจจะเป็นระยะเวลาหนึ่งที่อาจจะต้องกลับมาเพื่อที่จะทบทวนตัวเองหรือทบทวนในความสัมพันธ์ต่างๆนานา เนาะเพื่อที่จะมองว่า ในความสัมพันธ์เนี้ยคุณเคยคิดแหละว่าเราจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้มันอาจจะอยู่ในจุดหนึ่งที่ เป็นช่วงเวลาที่เราอะ ต้องกลับมาทบทวนต้องกลับมาอยู่กับตัวเองต้องมาคุยกับตัวเองหรือจะต้องมาแบบเรียกว่าอะไรมันมีคำถามในใจอยู่มากมายเลยในระยะเวลาที่ผ่านมา เนาะมันมีอะไรหลายๆอย่างที่คุณคิดว่า ยังไม่แน่ใจอันนี้มันเป็นในเรื่องของที่ตัวคุณเองเนี่ยยัง คิดว่าอาจจะยังไม่แน่ใจในตัวของคนคนนี้มันอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างเนาะหรือว่าหลายๆพฤติกรรมที่คุณรู้สึกว่าเอ้ยมันแปลกๆเนาะมันได้กลิ่นแปลกๆนะคะ โดยที่ตัวคุณเองเนี่ยได้เรียกว่า แอบดูแอบสังเกตความเคลื่อนไหวมาในระยะหนึ่งแล้วเนาะไม่งั้นเนี่ยก็จะแบบไม่รู้สึกเอ๊ะหรือว่าไม่รู้สึกแปลกๆไม่รู้สึกว่ามันได้กลิ่นทะแม่งทะแม่งหรอกถูกไหมแล้วก็มันเหมือนกับว่า ตอนนี้ตัวคุณเองเนี่ย มันได้รับรู้เรื่องอะไรบางอย่างแล้วล่ะอาจจะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม นะยังไม่รู้หรอกว่าเรื่องอะไรเนาะแล้วก็ไม่รู้ว่าเล่าเรื่องของใครส่วนฝั่งของใครคนนั้นเดี๋ยวขอดูกล้องนิดนึงขยับหน่อยนึงแล้วกัน อันนี้แบบ ดั้งเดิมเลยนะสมัยเมื่อนานมาละสมัยเมื่อนานมาแล้วไม่นานนี้เอง <laughs> สมัยเมื่อทำช่องใหม่ๆก็จะวางไพ่แบบนี้แล้วแต่การวางไพ่ของแต่ละคนในฝั่งของเขาแน่นอน <laughs> มาแล้วนะมันเหมือนกับว่านั่นไง นั่นแหละคือสิ่งที่คุณไปรู้มาว่ามันเริ่มมีกลิ่นแปลกๆทะแม่งทะแม่ง เพราะรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไปหรือบางทีเนี่ยตัวเขาเองนะก็แอบซ่อนความสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่าง something เอาไว้ความสัมพันธ์ที่มันอาจจะไม่ถูกต้องความสัมพันธ์ที่เป็นความลับที่มันไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้แล้วกำลังพยายามที่จะปกปิดมันพยายามที่จะแบบ ไม่เปิดเผยพยายามที่จะแบบทำให้คุณจับพิรุธหรืออะไรก็ตามแต่ไม่ได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วว่ามันก็จับโป๊ะได้สุดท้ายแล้วมันก็รู้ว่าแต่รู้ว่าเรามองว่า คุณไม่ได้โวยวายคุณไม่ได้อะไรคุณเก็บหลักฐานไว้มากกว่าเก็บหลักฐานไว้จนกว่าจะ พอใจ แล้วก็อาจจะแบบ เอาหลักฐานให้ดูแค่อยากจะรู้ว่าจะแก้ตัวยังไงแค่อยากจะรู้ว่าจะโกหกต่อไปอีกไหม หลักฐานก็ทนโทษขนาดนี้แล้วอะไรแบบนี้นะเรามองว่ามันเป็นเรื่องของ ความสัมพันธ์ผิดที่ผิดทางที่ทางเขาอาจจะเก็บซ่อนเอาไว้หรือบางทีเนี่ยคุณอาจจะไปเจอโดยบังเอิญอาจจะโดยบังเอิญหรือ อาจจะแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะคือบางทีเขาอาจจะเผลอ ให้เห็น เผลอให้เห็นหนึ่งโพสต์ บางโพสต์ที่เอ๊ะมันรู้สึกได้กลิ่นแปลกๆหรือบางทีคุณก็อาจจะไปเห็นเองเลยอ่ะ ไปเจอจังๆแล้วก็เฮ้ย บอกฉันว่าจะไปทำงานนี่นาอ้าวแวะมาพาใครก็ไม่รู้มาด้วยนะ แล้วคุณรู้สึกยังไงมันกลายเป็นแบบสิ่งที่คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่ามันจะเกิดขึ้น เนอะมันรู้สึกว่า บางทีมันก็กลายเป็นสิ่งที่ทำให้คุณคิดมากเครียดวิตกกังวล เนาะบางคนเนี่ยก็ ลงหลักปักฐานไปเยอะแล้วบางคนอยู่ด้วยกันแล้วบางคนก็เหมือนกับว่าใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาคือคบกันมานานในระยะหนึ่งแหละ เนาะแล้วคุณก็คิดว่า สิ่งที่เขาทำมันช่างทำร้ายใจคุณเหลือเกินมันมี ความรู้สึกเจ็บปวดมันมีความรู้สึกของการที่ บางครั้งเนี่ยคือตอนที่คุณรู้เรื่องราวหรือคุณได้รับข่าวสารสิ่งนี้มาเนี่ยอะไรแบบเนี้ย ตอนแรกก็ดูเหมือนจะไม่เชื่อแหละแต่ว่าพอเริ่มสืบพอเริ่มค้นหาไปเรื่อยๆอ่ะ ยิ่งค้นหายิ่งรับรู้อันนี้ไม่แปลกหรอกที่ไม่แปลกนะที่มันจะต้องรู้สึกเจ็บรู้สึกเจ็บปวดกับภาพที่เห็นหรือสิ่งที่จะต้องไปรับรู้ตรงนั้น นะคะ มันอาจจะมีความสะเทือนใจบ้างนั่นแหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็เรารู้สึกว่าเหมือนตัวคุณเองอ่ะ ก็ เรียกว่าอะไรนะ มันก็จะมีจุดที่เจ็บสุดๆอ่ะแล้วก็ หยุดได้เอง เจ็บให้สุดเดี๋ยวหยุดได้เองแนวๆนี้นั่นแหละเนาะแล้วก็มันเหมือนกับว่าตอนนี้ ช่วงเวลาหนึ่งที่คุณ ได้ทบทวนได้คิด วิเคราะห์แยกแยะ <laughs> คิดวิเคราะห์แยกแยะ นะ ไม่ได้แจกให้ใครนะคุณอาจจะคิดมาสักระยะหนึ่งแล้วอะไรแบบนี้แล้วก็มันเหมือนกับว่า อ่ะเจ็บก็เจ็บ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด เนาะคำนี้เลย เหมือนกับบางทีอ่ะถ้าเรายังทนเจ็บอยู่อย่างนั้นน่ะสุดท้ายแล้วอ่ะเราก็ยังอดไม่ได้ที่จะมีภาพหลอกหลอนอยู่ในใจถูกไหม ภาพความฝันที่เคยฝันเอาไว้วาดหวังเอาไว้ แต่แล้วมันก็ไม่ได้เป็นดั่งฝันมันก็เจ็บมันก็ เขาเรียกว่าเสียใจเพียงลำพังนั่งร้องไห้คนเดียวเช็ดน้ำตาคนเดียวอะไรแบบเนี้ย นะ มาดูในฝั่งของเขา คุณอาจจะรู้แบบตังหงิดตังหงิดมานั่นแหละแต่เรามองว่าพอรู้แล้วอ่ะคุณน่ะ สืบต่อไม่ได้ปล่อยผ่านไงเซนส์ของคนเราอ่ะเรื่องอะไรแบบเนี้ย มันจริงๆแหละเนาะในตัวของเขาเนาะตอนเนี้ย ในความรู้สึก เนาะสิ่งที่เขาคิดอยู่ มันมีเรียกว่า มันมีสิ่งที่เขาได้เลือกทำ เนาะเลือกหันหลังให้กับ ความรักของคุณก็ได้แล้วไปแบ่งปันปันใจให้กับคนอื่นนั่นนู่นนี่กับคนอื่นอะไรแบบนี้แหละเนาะด้วยความที่ว่าจริงๆแล้วอะก็เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับคนไม่รู้จักพอนั่นแหละคือได้เจออะไรใหม่ๆก็สนใจ เนาะมันเหมือนกับว่า เรียกว่าอะไรอะแบบ ของที่มีอยู่ก็ไม่พอใจของที่ได้มาใหม่ก็ใช่ว่าจะพอใจนะ นะคะมันก็จะเหมือนกับว่า ไม่ได้อยากหยุดอยู่ที่ตรงไหน ไม่ได้อยากหยุดหรือไม่ได้อยากจะจริงจังไม่ได้อยากจะชัดเจนอะไรในความสัมพันธ์อะไรกับใครมากมาย เหมือนกับว่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลแล้วก็คิดว่าตัวเองนั้นน่าจะบริหารความสัมพันธ์จะสับรางได้มีความสามารถ ในการสับรางอย่างดีเลิศเลอ perfect อะไรแบบนี้ณตอนนี้เขายังคิดอยู่แบบนั้นเนาะบางคนอาจจะยังไม่รู้สึกตัวเลยล่ะว่าคุณได้รู้เรื่องราวของเขาแล้ว หรือบางทีอาจจะรู้สึกแล้วก็แกล้งทำเป็น ไม่สนใจแกล้งทำเป็นแบบ ทำหน้าตาใสซื่อ แบบเอ้ยฉันไม่ได้ไปทำอะไรมาเลยนะอะไรอย่างนี้ นะคะแต่ว่าเอ้ยคุณก็อดทนเหลือเกินเนาะ นะคะอดทนกับความเจ็บปวดนี้มาแบบ สุดๆเลย ปิดหูปิดตานั่นไง เนี่ย คืออย่างที่เราบอกแหละคุณอดทนจนวันหนึ่งอ่ะคุณต้องตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะมาพบกับ ความเป็นจริงหรือตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะยอมรับความเป็นจริงที่เราบอกแหละมันมีระยะเวลาทำใจอยู่จุดหนึ่งแหละคุณอาจจะเคยเสียใจดิ่งร้องไห้ แบบในแบบที่คุณไม่ได้เล่าไม่ได้ระบายไม่ได้อะไรให้ใครฟังเลยเรามองว่าเหมือนกับแบบ คุณเสียใจอยู่คนเดียวคุณร้องไห้อยู่คนเดียวคุณคิดมากอยู่คนเดียวอ่ะไม่ได้มีใครปลอบใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันชีวิตเหมือนแบบดิ่งเคว้งคว้างไประยะหนึ่งเลยแล้วก็ พอถึงจุดจุดหนึ่งที่เราบอกแหละเจ็บให้สุดเดี๋ยวหยุดได้เองถึงจุดจุดหนึ่งที่คุณจะต้อง ตื่นขึ้นมาแล้วล่ะตื่นขึ้นมายอมรับความเป็นจริง เช็ดน้ำตาแล้วก็ ให้คำตอบกับตัวเอง เนาะเรามองว่ามันเหมือนกับว่า ช่วง มันมีช่วงหนึ่งเนาะที่คุณก็คิดว่า ไม่เป็นไรจะให้อภัยเขา จะให้อภัยเขานั่นแหละแต่ว่าพอคิดดูอีกทีนึงหรืออาจจะไปเจอเรื่องราวยิ่งสืบสาวราวเรื่องไปมันก็ยิ่งเจอไปเรื่อยๆจนแบบ ตอนนี้ไม่สามารถที่จะให้อภัยหรืออะไรได้แล้วตื่นขึ้นมาสักทีเถอะตื่นขึ้นมารักตัวเองตื่นขึ้นมา แล้วใช้ชีวิตให้มันแบบมีความสุขเถอะตื่นขึ้นมาจากความเศร้าหรืออะไรแบบเนี้ยบางทีอ่ะมันอาจ จะจบจากจุดที่คุณจะต้อง ไปเสียใจจุดที่คุณจะต้องนั่งเศร้าอะไรแบบนั้นแล้วนะคะ ตอนนี้เขาเป็นยังไง เขายังมีสิ่งที่ซ่อนอยู่นะ นะ เขายังมีสิ่งที่แอบซ่อนอยู่เนาะบางทีคุณอาจจะแบบเหนื่อยละไม่สนใจไม่ตามติดไม่อะไรใดๆทั้งสิ้นแล้วช่างหัวมัน ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าบางทีอ่ะถ้าเรายิ่งไปไล่ตามหรือไปยิ่งไปไล่สืบยิ่งไปไล่ค้นหาเรื่อยๆอ่ะคือคนที่แบบ ไม่เขาเรียกอะไรไม่คิดจะหยุดอยู่ที่ใคร ก็อย่าเสียเวลาอย่าเสีย เรียกว่าอะไรอย่าไปเสียเวลาชีวิต กับคนแบบนั้นเลยเนาะบางทีคุณอาจจะแบบตอนที่คบกันกับเขาคุณอาจจะเขาอาจจะมาด้วยแบบ ทำให้คุณรู้สึกดีทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเขาจะหยุดชีวิตกับคุณเท่านั้นหรืออะไรแบบนี้มันก็มีความเรียกว่าอะไรคารมหลอกล่อให้เราตายใจหรือการแสดงออกที่แบบ มันมีความมารยาอยู่ในนั้นน่ะมันเป็นการแสดงอ่ะที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเขารักคุณเหลือเกินอะไรแบบเนี้ยมาดีด้วยมาทำดีด้วยนั่นนู่นนี่แต่ว่าสุดท้ายแล้วว่าพอจับได้เท่านั้นแหละคุณก็หูตาสว่างกระจ่างใจในทันทีเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้มันเหมือนกับว่า ช่วงเวลาที่คุณ นิ่งๆไป ช่วงเวลาที่คุณหายไป เราบอกเลยนะว่าคนคนนี้เนี่ยช่วงเวลาที่คุณแบบเงียบเก็บเงียบหรือเก็บหลักฐานอะไรแบบเนี้ยคนคนนี้ดูเหมือนกับว่ายังไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ นะคะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ มันถึงเวลาแล้ว นะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเรียกว่าอะไร คุณอาจจะเดินเข้าไปคุยกับเขาหรือคุณอาจจะเข้าไปเพื่อที่จะ เอาหลักฐานให้ดูหรืออะไรก็ตามแต่พอถึงเวลานั้นปุ๊บเนี่ยเขาจะรู้เลยว่า ไอ้สิ่งต่างๆที่ผ่านมาเนี่ย มันเกิดขึ้นจากการที่เขาทำตัวเขาเอง สิ่งดีๆที่มันเคยมีอยู่เขาจะต้องเสียไป เนาะมันเหมือนกับว่าพอถึงเวลา พอถึงเวลาการเวลาผ่านไปหรืออะไรก็ตามแต่เนาะ เขาอาจจะได้ เรียนรู้กับอะไรบางอย่างได้เรียนรู้กับการสูญเสีย ซึ่งบางทีอ่ะคุณอาจจะใจดีกับเขาคุณอาจจะคือคนดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตในแต่ละช่วงชีวิตเนาะมันก็ไม่ใช่ว่าจะมีตลอดไปถูกปะ นะกว่าเขาจะรู้ว่าไอสิ่งดีๆที่เขาเคยมี ได้หายไปจากชีวิตแล้วก็เรียกว่าหายไปได้เลยนะ เนาะเพราะว่าบางคนก็ รู้แล้วแหละว่าเขาแอบซ่อนใครเอาไว้หรือเขาไปมีความสัมพันธ์อะไรกันกับใครก็ตามแต่บางคนก็ไม่สามารถที่จะให้อภัยได้จริงๆมันต้องไปต่ออย่างเดียวมันก็คือไม่สามารถที่จะกลับไปไว้ใจหรืออะไรได้เหมือนเดิมคุณอาจจะไม่ได้อยากจะใช้ชีวิตที่อยู่กับความระแวงไปตลอดชีวิตแบบนี้ เนาะแต่เดี๋ยวคนคนนี้เนี่ยจะได้รับบทเรียน บทเรียนราคาแพงเลยแหละ นะคะ อ่ะฝั่งของคุณนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง วันนี้รู้สึก เหนื่อยนิดนึง อ่านไปเหนื่อยไป ทำไมเนี่ยเรื่องของใครวะเนี่ย <laughs> เรื่องของใครวะเนี่ยไปดูเหนื่อยจังนะ ตื่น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  ฝั่งของคุณเนาะมันเหมือนกับว่าตอนเนี้ยมันมีเขาเรียกว่าอะไร มันมีเส้นตายในใจแล้วแหละ เนอะคุณมองว่าอะไรก็ตามที่เป็นขยะในใจอะไรก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกเครียดรู้สึกไม่ดี คุณ ไม่เอาละโบกมือลาบ๊ายบายเลย เนาะอะไรที่มันไม่สมเหตุไม่สมผล นะ เรามองว่าคุณเลือกที่จะ เขาเรียกว่าอะไร อะไรก็ตามที่มันแบบอาจจะแบบเขาอาจจะแก้ตัวน้ำขุ่นๆหรืออะไรก็ตามเนี่ยคุณเหตุผลฟังไม่ขึ้นไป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 ไหนก็ไปเถอะ คุณอาจจะ เลือกเส้นทางให้เขาเองเลย เอาจริงๆเราอยากจะบอกเลยว่าคุณควรจะเป็นผู้เลือกนะคนทำผิดไม่ควรที่จะเป็น ผู้มีสิทธิ์เลือกไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้น นะคนไม่ซื่อสัตย์ไม่ควรมีโอกาสเลยที่จะได้รับโอกาสที่จะเป็นคนเลือกคุณจะต้องเป็นคนเลือกเองเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นก็อยากจะบอกว่าให้คุณ คิดให้ถ้วนถี่ไตร่ตรองให้ดีๆ นะคะคุณจงเป็นผู้ที่เลือกชะตาชีวิตด้วยตัวเอง นะเหมือนกับ King of Swords แต่ว่า King of Swords สำหรับนี้เนี่ยมองว่าเหมือนกับวางดาบแล้วแหละแต่ว่าคุยกันด้วยเหตุผล คุยกันด้วยหลักฐานที่มีจะแก้ต่างไว้ยังไงเนาะ The Magician ก็มาคืองัดทุกอย่างหลักฐานทุกอย่างพร้อม แล้วคุณก็จะตัดสินใจภายใต้ เรียกว่าอะไรภายใต้หลักของ เหตุผล มันเหมือนกับว่ามันมีความเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้นคุณไม่ได้หลับหูหลับตารักเขาไม่ได้หลับหูหลับตาที่จะ เข้าข้างเขาอีกแล้วมันเหมือนกับหูตาสว่างมากขึ้นนะคะ แบบนี้เลยเนาะ เขาจะต้องทำยังไงต่อไปหรือเขาจะไปเจออะไรนะคะ เอาหน้าซุกแผ่นดิน <laughs> เขาหน้าซุกแผ่นดินหนี หนึ่งเหรียญอันนี้มันแบบ ทำไมต้องโฟกัสที่น้องหมาตัวนี้ด้วยก็ไม่รู้ หอนเลยค่ะทีนี้อ่ะหอนเลยค่ะทีนี้ นะมันเหมือนกับว่าฝั่งของเขานะ สิ่งที่เขาเจอคือพอคุณไม่แคร์เขาพอคุณไม่สนใจเขาเจ็บหนักเลยทีนี้ นะเพราะว่าสิ่งที่เขาเจอมันก็คือเป็นความไม่มั่นคงตลอดมันคือความสัมพันธ์ที่ มันไม่อาจที่จะไปมั่นคงกันกับใครได้มันอาจจะเป็นอะไรที่ เรียกว่าอะไร เจอแต่ความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อนอยู่ตลอดเวลาในฝั่งของเขา เนาะ สิ่งที่เขาทำได้ คือได้แต่ ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น มันเหมือนกับว่าวันนี้พยายามอ่านให้มันซอฟต์ๆนะ คือมันเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณเอามาแบบคุยกันกับเขาความเป็นเหตุเป็นผลของคุณไม่ได้ใส่อารมณ์ไม่ได้เกลี้ยกล่อมมันทำให้เขารู้สึกว่า คุณเปลี่ยนไปแล้วมันไม่ใช่คนเดิมเดิมทีคุณอาจจะแบบวีดวายอะไรแบบนี้หรือ เปิดฉากเปิดศึกวันทรงชัยกันเลยนะอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าตอนเนี้ยมันไม่ใช่ละคุณได้คิดมาสักระยะหนึ่งละแล้วมันก็อยู่ ในจุดที่ไม่ได้มีอารมณ์เสียใจเสียใจมันก็มีแหละมันก็ไม่ได้เสียใจมากๆจนแบบ กั้นน้ำตาไม่อยู่บางทีการที่คุณคุยกับเขาแล้วเปิดหลักฐานให้ดูคุณอาจจะพูดโดยที่ไร้ความรู้สึกอ่ะ แต่ความไร้ความรู้สึกของคุณน่ะกลายเป็นว่าไปบาด ทำให้เขาแบบ เจ็บเขาเรียกว่าอะไรทำให้ใจเจ็บหรือเจ็บใจหรืออะไรแบบเนี้ยหรือแม้กระทั่งการที่คุณเลือกตัดสินใจแล้วมองว่าถ้าจากในไพ่เนี้ยมันคือเป็นลักษณะเหมือนกับ คุณเลือกเดินจากไปโดยที่ไม่แคร์เขาไม่สนใจอะไรเขาอีกเลยไม่ support ไม่ช่วยเหลือไม่อะไรใดๆทั้งสิ้นคือหันหลังปุ๊บกลับ หนีหายออกไปจากชีวิตเขาเลยมันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างหรือแม้กระทั่งว่า อะไรที่มันอาจจะยังเป็นประเด็นค้างคาไว้ประเด็นค้างคาใจอะไรก็ตามแต่เนี่ยหรือแม้กระทั่งว่า ภาระต่างๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นอาจจะแบบ นะมีอะไรนะชาวบ้านอยู่ด้วยกันคุณก็ไปเลยละกันไม่สนใจแล้วฉันจะเอาฉันก็ไปยกเลิกสัญญาอะไรแบบเนี้ยไปยกเลิกสัญญาฉันก็เอามาจำเธอก็หาที่อยู่ใหม่ของเธอก็แล้วกันนะอะไรแบบเนี้ย แนวเนี้ยหรือ อะไรนะ หรือบางทีคุณอาจจะแบบ ซื้อรถไว้เขาเอาไปใช้ใช่ไหมเอาไปใช้กับผู้หญิงคนอื่นผู้ชายคนอื่นอะไรแบบเนี้ย คุณเอารถคืนเลย ปรากฏว่าความสุขสบายที่เคยมีหายไปแล้วทุกอย่างเป็น เขาเรียกอะไรเป็นกลับไปอยู่อะไรนะสูงสุดกลับคืนสู่สามัญแนวแนวนี้แหละเรามองว่าคุณไม่แคร์เขาแล้วล่ะ ความน่ารักความน่าเอ็นดูที่คุณเคยรู้สึกอะมันหายไปจริงอยู่นะถ้าเกิดว่า คืออีตอนรักอะมันก็รักมันมีความน่ารักน่าเอ็นดูใช่ไหมแต่ว่าพอรู้สึก คือทำให้ระแวงแล้วอะ มันก็รู้สึกว่า มันอยู่ด้วยกันต่อไปมันก็ระแวงอยู่ดีแหละ จริงๆนะมันมีความรู้สึกแบบนั้นนะคะถ้าหากว่า มัน ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงไม่รู้จะอธิบายยังไงพยายามให้มันซอฟต์ดีกว่า <laughs> นะอ่ะโอเคไพ่จะแนะนำอะไรนะคะ นะวันนี้เลยไม่ค่อยเมาเลยคือในหัวแบบ พูดไงมันเบาๆวะ เอ้ยไพ่จะแนะนำอะไรนะคะ ก็ถ้ามันเครียดหรือว่าถ้ามันแบบคิดอะไรมากมายอย่าอยู่คนเดียวนะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยชอบอยู่คนเดียว ชอบอยู่กับ อะไรอะ อาจจะอยู่กับหนังสืออยู่กับบทเพลงอยู่กับอะไรแบบนี้บางทีฟังเพลงบ่อยๆเพลงส่วนใหญ่มันก็จะสะกดจิตเราแต่ในเรื่องของความรักหรืออะไรแบบนี้ออกมากินไก่ย่างออกมาหาของกินออกมาแต่งตัวสวยๆหล่อๆออกมาทำอะไรก็ได้ทำ activity กิจกรรมออกมาหาเพื่อนหาฝูงอะไรแบบนี้ดีกว่า เนาะมันเรามองว่าพอคุณอยู่กับตัวเองคุยกับตัวเองสักพักนึงแล้วกลายเป็นเสพติดกับการอยู่คนเดียวแล้วตอนเนี้ย นะคะหรือว่าเวลาที่เราไม่สบายใจหรือเวลาที่คุณคิดว่าไม่รู้จะตัดสินใจอะไรยังไงก็ ปรึกษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ค่ะหรือว่าเป็นใครก็ได้ที่เขามีมุมมองที่อาจจะให้ข้อคิดหรือว่าให้คำแนะนำอะไรที่ดีได้ลองไปปรึกษาดูเนาะแต่ไม่ได้แบบปรึกษาคนที่แบบนิสัยเหมือนป้าข้างบ้านเนาะที่แบบจะเอาเรื่องของเราไปเมาท์มอยอะไรแบบนี้มันก็มีนะเราก็มี แล้วก็มีนะมันมีบางคนที่แบบอยากรู้เรื่องส่วนตัวของเรามากเลยแล้วก็ ไม่บอกอยากรู้แค่ไหนก็คือเราก็จะทำเป็นพูดเหมือนพูดแซะแนวๆที่แบบ รู้นะเขารู้เรื่องนี้นะเธอจะไปรู้เรื่องของฉันได้ดีกว่าตัวฉันเองได้ยังไงไอ้เราก็ไม่เล่าละกันก็รู้ดีไม่ใช่หรอจริงๆฉันรู้ว่าเธออยากรู้เรื่องของฉัน <laughs> นะมันก็เป็นวิธีการกวนประสาทอย่างหนึ่งนะ ใครจะไปใช้ก็ได้เหมือนกันนะคะ วันนี้ก็ไม่ค่อยจะมีเรื่องอะไร เมามอยเนาะ นะคะก็วันนี้ก็ไปเจออะไรมา ดีๆมาอย่างนึงแต่ว่าลืมไม่ได้จดโน้ตเอาไว้หรือจดโน้ตเอาไว้แล้วมันไปไหนก็ไม่รู้นะเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานอาชีพเสริมเดี๋ยวถ้าหาเจอแล้วเดี๋ยวไว้คลิปถัดไปแล้วกันนะคะแล้วก็มันอาจจะมีอะไรอย่างหนึ่งที่อยากจะคุยก็คือ คนเราอ่ะในเรื่องของ ความต้องการเนาะเราต้องการให้ คนรอบข้างรัก ก็จะกลายเป็นว่าเราจะยอมทุกสิ่งทุกอย่างทำเพื่อให้ทุกคนทุกคนทุกคนอะไรก็ตามคนรอบตัวในสังคมยอมรับเราทั้งนั้นแต่ว่าอย่าลืมว่า คนต่างๆเหล่านั้นน่ะช่วยอะไรเราบ้าง เราไปช่วยเขาทำเขาทุกอย่างเลยกลายเป็น เรายอมที่จะเสียตัวตนของตัวเองไปเพื่อที่จะ ได้รับความรักกลับคืนมาได้รับความรักจากคนรอบๆข้างได้รับการยอมรับจากสังคมนั่นนู่นนี่แต่ว่าสมัยเนี้ยมันเปลี่ยนไปละ บางทีก็เกลียดฉันหน่อยก็ได้นะอะไรแบบเนี้ยหรือบางทีอ่ะคนเราต้องกล้าที่จะเป็นตัวเองคือกล้าที่จะถูกเกลียดหรืออะไรแบบนี้อยากเกลียดก็เกลียดไปแต่ฉันขอเป็นตัวเองแบบนี้แหละเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ไม่ได้ไปรังแกใครเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ ฉันต้องการแบบนี้ฉันไม่ได้ต้องการให้ใครมาข่มเหงรังแกฉันแล้วก็ช่างหัวมันไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง ก็คนรอบข้างเหล่านั้นเนี่ย เอาเงินมาให้ฉันใช้ไหมถ้าไม่ใช่ก็ตัดไปเลย ให้อะไรนะให้คำปรึกษาที่ดีกับชีวิตฉันไหมถ้าไม่ใช่ก็ ไปเถอะไม่ต้องแคร์ไม่จำเป็นต้องแคร์ใครเนาะก็อยากจะให้คุณเลือกคนที่ปรึกษาหรือใครที่แบบคุณอาจจะระบายมันออกมาบ้างนะแต่ว่าก็ต้องเลือกคนที่ไว้ใจได้เหมือนกันนะคะก็ฝากไว้ประมาณนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะนอนหลับฝันดีเนาะ แล้วคลิปนี้ไม่รู้ว่าจะโพสต์เมื่อไหร่เมื่อวานนี้ก็ว่าจะโพสต์ดึกๆไปๆมาๆหลับก่อน <laughs> ก็เลยไปโพสต์ตอนเช้านะโอเคค่ะพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ